จะเรียกหาเรียกอะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วทีหลังก็
ช่างทำผม
ค่ะ พอแต่แล้วพอไปเจอเล็กไม่สบาย
ครับ
ฮะเล็กไม่สบายเล็กคือเล็กไม่สบายเล็กอยู่ในห้องนวดตัวเล็กไปนอนในห้องนวดตัวแต่หูเล็กกับวันนั้นเล็กเจ็บมากปวดมากเล็กมีปัญหาเรื่องกระเพาะ แต่เล็กปวดมากเล็กก็นอนอยู่ในในห้องนวดตัว พอเสร็จแล้วหูเล็กก็แว่วได้ยินว่า เหมือนเหมือนพี่ดามา พี่ดาถามว่า ถามช่างอีกคนว่าเล็กไปไหน
ครับ
ฮะเขาบอกว่าเล็กไม่สบายอยู่ในห้องเขาก็เดินเข้าไปหาเล็กในห้อง พอเข้าไปหาเสร็จเขาก็เจอเจอเสร็จเขาก็ชวนเล็กไปหาหมอ
ครับ
ฮะพาเล็กไปโรงพยาบาล ฮะออกไปออกค่าใช้จ่ายดูแลอะไรดีหมดเลยทุกอย่างจนเสร็จแล้วก็ส่งกลับที่พัก ก็เลยคิดเอาไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเล็กมีโอกาส ถ้าบุญสัมพันธ์ของเล็กลึกนะฮะลึกกับคุณลินดาเนี่ย เล็กคิดว่าสักวันหนึ่ง เมื่อพี่เขา มีปัญหาอะไรก็ตามอาจจะเป็นวันหนึ่งที่อาจจะเป็นโอกาสที่ให้เล็กได้มีโอกาสมาทดแทนพระคุณ ในส่วนที่เขาได้ช่วยเล็กไว้
ครับ
แค่แค่คิดว่ามันไม่ได้แค่คิดว่าไปหาหมอครั้งเดียว แต่ทุกครั้งที่ที่ที่พี่ดาไปที่ center ทุกคนใน center เวลาทำงานทำอะไรเสร็จคุณลินดาก็ต้องพาไปเลี้ยงนะคะพาไปทานกันทุกวันเลยคือดีกับทุกคนไม่ใช่แต่เล็กคนเดียวแต่ว่า พี่ดาดันมาสนิทกับเล็กคนเดียวซึ่งติดต่อกันตลอดอะค่ะติดต่อตลอด ก็ติดต่อกันก็ทำไปมาเขาก็รักเล็กเหมือนน้องติดต่อก็ ก็เป็นมายี่สิบกว่าปีอะค่ะยี่สิบสี่ปี ที่ติดต่อกับพี่เขามาแล้วพอปีสี่เจ็ดช่วงนั้นเล็กกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ แล้วเล็กก็ไม่รู้ว่าพี่ดาล้มป่วย พอเล็กออกมาจากถ้ำอ่ะเล็กก็มารู้ข่าวออกพอดีเป็นคุณตุ๊กกับคุณนินดาที่จะผ่าตัด เล็กก็ตกใจร้องไห้ พอร้องไห้เสร็จก็แบบ ก็ตั้งปณิธานไว้ว่ากลับไปถ้ำอีกไปอยู่อีกเจ็ดเดือน
ครับ
ตั้งปณิธานไว้อีกว่าต่อต่อพระโพธิสัตว์นะฮะ ว่าถ้าผู้น้อยมีบุญสัมพันธ์กับคุณลินดา ถ้ามีโอกาสที่จะทดแทนพระคุณได้เพราะผู้น้อยไม่รู้ว่าอดีตชาติเป็นอะไรมาแต่รู้ว่าชาตินี้เขามีพระคุณกับผู้น้อย ผู้น้อยอยากทดแทนพระคุณเขา อยากไปดูแลเขาถ้ามาวันหนึ่งเขาไม่มีใคร
อืม
คิดแค่นี้จริงๆฮะ แล้วก็กว่าจะได้มามันก็อุปสรรคเยอะเหมือนกัน
ครับ
ฮะเยอะมากพอพอประมาณปีสี่เจ็ดแล้วปีสี่เก้าเล็กมาเยี่ยมครั้งเดียว เล็กไปไปเยี่ยมที่บ้านนะฮะไปเยี่ยมที่บ้านก็ ก็สิ่งนี้ก็ก็มีปัญหาแล้วเล็กก็มาอยู่ด้วยประมาณสามสี่วันแล้วก็กลับ กลับไปเสร็จก็ เอ่อ คนที่ดูแลตอนนี้พี่เขาอยู่คนศูนย์ตอนนั้นนะคะเขาจะโทรไปบอกเล็กตลอดไง เราไปบอกว่าเออคุณลินดาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เล็กก็เลยบอกว่าแล้วก็เราก็บอกให้โทรหาคุณตุ๊กซึ่งตอนนั้นเล็กยังไม่รู้จักคุณตุ๊ก ก็บอกให้คนศูนย์โทรหาคุณตุ๊กนะอะไรอย่างนี้มีปัญหาอะไรให้โทรหาคุณตุ๊กตอนนั้นเล็กไม่รู้จักคุณตุ๊กเล็กไม่สามารถ ต่อได้ ก็โทรคุยกันทุกวันทุกวันจนวันหนึ่งเขาบอกว่าวันที่เจ็ดวันที่ห้าเมษาห้าหนึ่งเป็นปีวันเกิดคุณลินดาพอวันที่เจ็ดเจอมะเร็งโคนลิ้น
ครับ โอ้
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นนะเล็กให้คนศูนย์เนี่ยเอาดวงคือเล็กก็ไม่คนไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้เท่าไหร่นะคะคุณอี้แต่ว่าเล็กอะให้ให้คนที่อยู่ด้วยเอาดวงเนี่ยไปให้
ครับ
ดวงคุณลินดาไปให้หมอคนนี้เขาบอกว่าแม่นไปดูให้หน่อย
ครับ
พอดูให้เสร็จเขาก็บอกว่าหลังวันเกิดเนี่ยคุณลินดาจะเจออะไรที่หนักกว่าทุกครั้งที่เป็นมา
โอ้เป๊ะเลย
ห้าเป๊ะเลยแล้วพอเสร็จแล้วเขาก็โทรไปบอก
ห้าปั๊บเจ็ดปุ๊บเออตรวจเจอเลย
ห้า แล้วพอเขาโทรไปบอกเลยว่าคุณเล็กวันที่เอ่อคุณลินดาเป็นมะเร็งโคนลิ้นเล็กร้องไห้ แล้วเขาก็มีเลือดออกมาจากปากตลอดใช่ไหมแล้วก็ถามว่าสีอะไรก็บอกสีดำแล้วบอกว่าโทรหาคุณตุ๊กเลยยังไงต้องมาหาหมอมันผิดปกติ ซึ่งเล็กก็ยังขึ้นไม่ได้แล้วก็ยังขึ้นไม่ได้เลยแบบก็โทรติดตลอดเนี่ยฮะแล้วบอกว่าช่วยช่วยติดต่อใครก็ได้เป็นเพื่อนเขาอะพาพี่เขาไปหน่อย เพราะตอนนั้นเขาลำบากเลยไงไม่มีใครเลยมีแต่อยู่กับคนศูนย์สองคน ซึ่งเล็กฟังแล้วเล็กก็แบบไม่รู้จะทำยังไงเล็กก็บอกว่า พาไปเถอะไปไปหาหมอก็ไปถึงเจอค่ะเจอที่โคนลิ้นจริงๆก็ร้องไห้เสียใจ เสียใจมากแล้วก็แบบ ตั้งปณิธานเลยค่ะตั้งปณิธานใหญ่เลยต่อหน้าพระโพธิสัตว์กวนอิมอีกครั้งหนึ่งว่า หากผู้น้อยมีบุญที่สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันชาติที่ผู้น้อยทำอยู่ ผู้น้อยยินดีที่จะส่งบุญนี้ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณลินดาให้หมดผู้น้อยขอเอาชีวิตผู้น้อยเป็นเดิมพัน เพราะเพราะผู้น้อยรู้ว่า เขาไม่มีใคร เขาไม่มีใครจริงๆสงสาร และเลยก็รู้ว่าพี่เขาเป็นคนดีและใจดีมากพยายามที่เขาแบบสบายเขาเป็นคนดีมากมีน้ำใจกับทุกคน แต่พยายามเขาทุกข์เขาไม่มีใคร เราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นแค่คนธรรมดาถูกไหมฮะกว่าที่จะติดต่อคุณลินดาได้จะทำอาหารได้คุณนะไม่ใช่ง่ายเลย ได้พยายามโทรมาทุกคนก็กันไม่ให้ได้เจอเลย ยากมาก ยากมาก เล็กมาเจอถึงตัวพี่ดาเมื่อปีสี่เก้าวันนี้เล็กเข้ามาเยี่ยมเนี่ยคือเล็กไปที่บ้านเอง ฮะเล็กไปบ้านพี่ดาแค่สองครั้งเล็กจำไม่ได้ไปแค่ตอนแต่งงานครั้งหนึ่ง
ครับ
เราตอนที่ทำงานครั้งหนึ่งแค่นั้นเองแล้วก็ไม่เคยไปอีกเลย ขึ้นมาหาเองเมื่อปีสี่เก้าจนเจอเจอก็คือเขาเป็นอย่างนี้แล้ว แล้วก็ร้องไห้มาเจอก็ร้องไห้ใหญ่เลยก็บอกไม่ต้องร้องหรอกลูก ไม่ต้องร้องเขาพูดอย่างเงี้ย ก็พูดอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าสงสารเพราะว่าเราเคยเห็นเขา คือปกติเขาเป็นยังไงไงฮะ
ครับ
แล้วพอเรามาเห็นภาพอย่างเงี้ย ซึ่งมัน มันไม่ใช่คนเหมือนคนที่เรารู้จักแต่จริงๆมันก็เป็นความจริงถูกไหมฮะมันเป็นความจริงที่มัน มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ แล้วก็เชื่ออย่างนึงแล้วเป็นคนเชื่อเรื่องเวรกรรมไงฮะ เชื่อว่าวิบากกรรมที่พี่เขาเจอบางครั้ง มันขึ้นอยู่กับคนรอบข้างของเขาด้วย ที่ที่ที่จะทำเขาให้ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น จิตสำคัญที่สุดใจกำลังใจสำคัญที่สุดใช่ไหมคะเพราะ
คุณเล็กดูแลอะไรบ้างครับ
ค่ะตอนนี้นะคะในกันนะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ดูแล
จะสามปีในโรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลบางประกอบเก้าหกเดือนกับเก้าวัน ที่ไปอยู่แล้วก็ได้ย้ายกลับมาเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกากลับมาจุฬาอีกแล้ว
ต้องต้องขอขัดนิดนึงว่า ผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่มาที่ครั้งแรกเลยนะคะ จนบัดนี้ยังไม่เคยได้กลับบ้านเลย เพราะว่าคุณลินดาเนี่ยไม่มีบ้านอยู่แล้วนะคะ คือไม่มีทรัพย์สินเหลืออยู่แล้ว
ก็ต้องขายไปรักษาตัวเอง
ค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกคือคุณลินดาเคยเป็นมะเร็ง ตัดเต้านมไปแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งไม่มีประชาชนไม่ได้รับรู้ใช่ไหมคะ บางคนก็จะติฉินนินทาว่าทำไมเป็นนักแสดงถึงได้ไม่เก็บสตางค์เอาไว้ แต่ตอนที่เขาป่วยรักษาตัวน่ะ เขาช่วยเหลือตัวเองคนเดียว แล้วพอมาสุดท้ายเนี่ยเขาก็พิการไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาเป็นมะเร็งอีกคราวนี้ก็เลย ไม่มีแล้วนะคะ คือทุกอย่างถูกยึดไปหมดแล้ว ก็ สมเด็จพระนางเจ้าท่านก็ให้โปรดเกล้าให้อยู่ที่โรงพยาบาลเลย เพราะฉะนั้นคุณเล็กเนี่ยก็จะต้องอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งในขณะเดียวกัน เราก็เลยขอพระราชทานให้เป็น เอ่อ ได้รับพระราชทานเงินเดือนจากสมเด็จพระนางเจ้าด้วย แล้วก็ได้เป็นคนไข้ของท่านด้วย ก็เท่ากับว่าคุณเล็กเนี่ย เป็นผู้ที่ดูแล อย่างจริงๆ
ครับ
ค่ะ
โดย